สวัสดีครับ สวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับ การทำคลิปนะครับ วันนี้นะครับผมมี เหรียญพระปิดตานะครับ หลวงปู่บุดดานะครับผม หลวงปู่บุดดานะครับ มา รีวิวให้ FC พี่ๆน้องๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผม ก็เป็นลุ้นเนื้อมานะฮะ ลุ้นเนื้อมา ก็ อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ เหรียญนี้นะ เหรียญนี้เปิดไปแล้วหนึ่งเหรียญนะครับผม เปิดดูไปแล้วหนึ่งเหรียญนะฮะ อดใจไม่ไหวนะ เปิดดูไปแล้วนะ แต่ว่าที่เหลือนี่ เป็นยังไม่ได้เปิดนะครับ ซีลเดิมเลยนะผม เป็นซีลเดิมเลยนะ ก็7เหรียญนะครับ ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ผมจะเปิดแค่ ผมเปิดไปแล้วเหรียญหนึ่งนะ องค์หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเปิดอีก3นะครับผม เปิดอีก3องค์นะฮะ แต่อีก4องค์นี้น่าจะเก็บไว้นะ เพราะว่า เปิด4องค์นี้น่าจะพอแล้ว เพราะว่าเหรียญก็คล้ายๆกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันแค่ มีตะกรุดฝังตะกรุดเงินตะกรุดทองเลยนะครับ แล้วก็เนื้อว่านมวลสารนะครับ แตกต่างกันแค่นี้นะครับผม แต่ว่าลักษณะก็คล้ายๆกันหมดนะ ก็ผมจะเปิดแค่4ลุ้นพอนะครับผม นะ4ลุ้น นะครับ4ลุ้น5ลุ้นก็ได้นะครับนะ เปิดไปแล้วลุ้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะลุ้นนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเปิด ซีลเดิมเลยนะฮะ อีก4นะ เก็บไว้3นะ เพราะว่าไม่อยากเปิดหมดครับ อันนี้ก็เก็บไว้อย่างนี้ครับผมนะ เปิดแค่นี้ดูพอนะครับ ซีลเดิมเลยนะครับผมยังไม่ได้แกะนะฮะ รุ่นนี้นะ ก็ใครเข้ามาดูนะครับ ช่อง Big Survey นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ยอดวิวยอดไลค์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ นะ ก็จะมาทำคลิปนะครับของพระนะครับ พระที่ออกใหม่นะครับ นะมาทำคลิปพระ นะครับให้รับชมกันนะครับ พยายามจะทำให้เยอะๆนะครับผม นะเป็นพระที่ว่า กระแสกำลังดังนะครับ ร้อนแรงตอนนี้นะครับผม นะแล้วก็ราคาแพงๆนะ เป็นเหรียญที่ราคาแพงๆนะครับ กระแสดีนะครับ แล้วก็ สร้างน้อยนะครับผมนะส่วนมากสร้างน้อยนะครับ ที่ราคาแพงๆนะครับ จะสร้างน้อยนะผม อันนี้ออกปี64นะ ก็รุ่นนี้นะครับผม นี่ซีลเดิมเลยนะ พระปิดตาหลวงปู่บุดดานะครับผมรุ่น รวยชนะจนนะครับผม นะจัมโบ้ปลดหนี้นะครับ พระปิดตา จัมโบ้ปลดหนี้นะครับรุ่นรวยชนะจนนะครับผม นะ ทีมงาน11เสือนะครับการันตีนะฮะรุ่นนี้ ทีมงานนี้นะฮะ ก็ก่อนหน้านี้สร้างหลวงพ่อทองไปแล้วนะแล้วมาสร้างหลวงปู่บุดดานะครับผม ก็คลิปที่ผ่านมาก็ทีมงานนี้ที่หลวงพ่อทองที่ผมทำคลิปไปนะฮะพระปิดตาหลวงพ่อทองนะครับก็ใครไม่ได้ดูกลับย้อนไปดูได้นะครับผม นะ กับรุ่นนี้นะฮะวันนี้มาทำคลิปรุ่นนี้นะครับผม นะครับ ทีมงาน11เสือนะครับนี้จะเป็น การันตีนะเป็นมันจะเป็นตะกรุดเป็นนะครับแล้วก็ตีโค้ดลงไปนะ หลวงปู่บุดดานะครับ ปัญญาทโลนะครับผมวัดป่า วัดป่าใต้นะครับป่าใต้พัฒนารามนะครับผม วัดป่าใต้พัฒนารามจังหวัดสระแก้วนะฮะ ก็ รุ่นนี้การันตีในลังนะครับ มีการันตีในลังแถมยกลัง4ลุ้นนะครับผม มีแถมยกลัง4ลุ้นนะครับถ้ายกลังมานะของผมนี่ปิดแบบ ไม่ได้ลุ้นไม่เป็นลุ้นเนื้อนะครับไม่ได้ปิดแบบยกลังมาเลยนะ ถ้าปิดแบบยกลังนี่จะมี เนื้อก้นคกตะกรุดทองคำนะครับ1องค์นะครับแล้วก็มี เนื้อก้นคกตะกรุดเงิน1องค์นะครับ แล้วก็มี เนื้อก้นคกตะกรุดทองแดง1องค์นะครับ แล้วก็มีเนื้อใบลานก้นคก กำไลทองคำ1องค์นะครับผมเป็น4องค์นะฮะ แถมยกลังนะครับ แถมยกลังแต่นี่เป็นลุ้นเนื้อนะฮะลุ้นเนื้อในลังนะครับผม4ลุ้นนะ การันตีนะครับการันตีตะกรุดทองคำนะครับแท้3องค์นะครับ ตะกรุดเงินแท้3องค์นะครับ ในลังนะครับผม มาลุ้นกันเอานะฮะ ว่าจะได้อะไรนะครับผม นะตะกรุดทองคำแท้3องค์นะครับแล้วก็ตะกรุดเงินแท้อีก3องค์รวมเป็น6องค์นะครับ เงิน3ทองคำ3นะครับผมในลังนะฮะลุ้นในลังนี่ผมปิดมาเยอะอยู่นะแล้วก็จะมีตามมาอีกนะ จะมีตามมาอีกนะพระปิดตานะ ทั้งหลวงพ่อพัด นะครับ หลวงพ่อทองหลวงพ่อรวยนะแล้วก็หลวงปู่บุตรดานะผม จะมีตามมาอยู่นะแต่ว่านี้หลวง6ลุ้น8ลุ้นนี่หลวงปู่บุตรดาหมดเลยนะที่ผมปิดมานะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นรุ่นหนึ่งด้วยนะครับผม นะรุ่นนี้นะฮะ เป็นรุ่นหนึ่งของหลวงปู่บุตรดานะครับทีมงานเสือ10ทีมงาน11เสือนะครับผม สร้างพระปิดตามาแล้ว หลายหลวงพ่อนะทั่วประเทศนะ หลวงปู่บุตรดานะครับผมตำนานสู่ตำนานนะครับเสียนะครับผม อายุของหลวงปู่ก็ตอนนี้111ปีนะ หลวงปู่อายุ111ปีแล้วนะผม หลวงปู่บุดดานะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภบารมีนะครับผม นะรุ่นนี้นะ ปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รวยชนะจนนะครับรุ่นแรกนะ ก็ในลังมีหลายเนื้อนะมีหลายเนื้อหลายรายการนะครับผม ฝังตะกรุดเงินตะกรุด ทองนะฮะ พลอยเสกนะครับผงตะไบนะฮะว่านมวลสารมากมายนะผมในนี้นะก็ มีเยอะนะครับมีหลายรายการหลายมวลสารหลายเนื้อนะฮะ ผมก็ไม่ คือใบรายการก็ไม่ได้เอามานะดูนะครับเยอะอยู่นะครับก็ใครที่รู้นะครับผมก็ หรือว่าเข้าไปดูได้นะใบรายการนะ รายการ ของรุ่นนี้มีอยู่นะแล้วก็ แต่ละเนื้อนะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะ เนื้อนี้ นะฮะเนื้ออะไรนะฮะ ฝังตะกรุดเงินตะกรุดทองคำตะกรุด ทองแดงนะฮะตะกรุดทองทิพย์นะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้นะครับผมเปิดซีลไปแล้วเมื่อวานนะครับแกะซีลออกไปแล้วนะ อันนี้ผมได้เป็น เนื้อว่านสีเหลืองนะครับ โรย ผงพลอยเสกนะครับก็ เต็มเลยนะครับผม ผงพลอยเสกเต็มเลยนะฮะ เนี่ยโรยเต็มเลยนะครับผมจัดเต็มแล้วเนื้อว่านน่าจะเป็น ว่านดอกทองนะครับสีเหลืองอย่างนี้นะฮะน่าจะเป็นว่านดอกทองนะ ว่านดอกทองโรย ผงพลอยเสกนะ ก็สวยนะครับ แล้วก็กลิ่นมีกลิ่นหอมนะเปิดมานี่มีกลิ่นหอมเลยนะเนื้อว่านนะ บางเนื้อนี่มวลสารนี่คือ กลิ่นแรงนะกลิ่นหอมมากนะฮะ นี่เป็นเนื้อสี เหลืองนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่โรย ผงตะไบนะน่าคือเป็น นะครับสีดำนะครับแล้วก็สะท้อนแสงด้วยนะ องค์จริงสวยนะ เลขโค้ด634นะ6634นะผม นี่น่าจะเป็นทองแดงนะ ตอกโค้ดไปนะ3หลักนะ มาดู ด้านหน้าก็จะเป็นเขียนว่า ชื่อหลวงปู่แบบชื่อเต็มเลยนะ เดี๋ยวมาดูอีกมาดูลุ้นต่อไปนะเพราะว่า เยอะอยู่นะฮะหลายลุ้นนะที่ผมจะแกะดู นะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ FC นะ ช่อง Big Survey นะผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็มีช่อง ซุ้มอาชาพม่าแพร่แล้วก็ ช่อง Big เด็กแพร่168นะครับมี3ช่องนะช่อง YouTube นะก็ทำคลิป ไก่ชนนะครับนะแล้วก็ท่องเที่ยวนะไก่ชนก็ขายในช่องซุ้มอาชาพม่าแพร่นะฮะ นะมาดู นะลุ้นต่อไปนะผม ลุ้นนี้นะฮะ ได้เป็นเนื้อ อะไรครับ ได้เป็น เนื้อก้นครกหรือเปล่าครับนะ ไม่ได้ฝังตะกรุดนะฮะ เนื้อก้นครกหรือเปล่าครับ ส่วนมากผมปิดมาพระปิดตาแต่ละรุ่นนี่ผมจะได้ องค์สีดำๆแบบนี้นะคล้ายๆเป็น ดินกากยายักษ์ครับคล้ายๆเนื้อว่านที่เขา สร้างหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อกากยายักษ์ครับ <coughs> คล้ายๆเลยนะอันนี้น่าจะเป็นผง เนื้อก้นครกหรือเปล่านะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามานะเนื้อรายการนะผมก็ไม่ค่อยรู้นะ เนื้อรายการเยอะนะ มี ก้นผงก้นครกนะครับ มีว่านดอกทองนะ แล้วก็มีตะไบ ผงตะไบนะผม อันนี้น่าจะเป็นผงตะไบแล้วนะครับแล้วก็ฝัง กาก เพชรพลอยนะฮะ ใสนะครับเนี่ยครับคือสะท้อนกับแสงนะ เห็นชัดเจนแล้วนะคือโรยผงนะครับ นะ ด้านหลังนะรหัสโค้ด4439นะแล้วก็ตอก เหรียญนี้ตอก2นะเหรียญดาวกระจาย ตอกดาวกระจาย2นะ2ที่นะ เมื่อกี้ตอกที่เดียวนะสิ เดี๋ยวมาส่องดูนะ ข้างในนะ ตอกสอเสือครับตอกสอเสือนะฮะ ดาวกระจายนะ สอเสือหรือเปล่าครับ อันนี้น่าจะเป็นรายการพิเศษนะครับใคร อยากรู้เนื้อว่านะครับแต่ละรายการก็เข้าไปดูในใบรายการได้นะผม ไม่ได้เอามา ทำประกอบคลิปด้วยนะ ก็ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงปู่บุดดานะ นี่องค์จะดำๆหน่อยมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวมาดูลุ้นต่อไปกันนะฮะ ลุ้นต่อไป อาจจะเป็นเนื้ออื่นนะแต่ก็จะมองเห็น เลขชัดเจนขึ้นนะฮะ กล้องไม่ค่อยจับนะขออภัยด้วยนะครับผม ทำคลิปนี่คือ ทำคลิปตอนเย็นนะ ตอนกลางวันก็จะสว่างหน่อยนะ ทีซีนเดิมเลยนะครับแกะมานะฮะ ให้เครดิตเขาหน่อยนะเขาสร้างพระเยอะนะหลายพระปิดตาหลายหลวงพ่อนะ เป็นทีมงานนะครับผม มาดูรุ่นนี้กันนะฮะ ถ้าได้ไม่น่าจะได้แบบได้ไม่ซ้ำกันเลยครับสามองค์นี้เปิดมานี่ได้ไม่ซ้ำกันเลยสินะครับนี่ครับ อันนี้เป็นอะไรครับ ผงสบู่หรือเปล่าครับ นะผงสบู่เลือด หรือเปล่าครับ โรยตะไบทองหรือเปล่าครับ โรยผงตะไบหรือเปล่าครับนะ ผง เนื้อว่าน สบู่เลือดโรยผงตะไบทองหรือเปล่าครับ นะ ใครรู้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะผมอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างขออภัยด้วยนะฮะ แต่ว่าสวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะสะท้อนแสงแล้ว โอ้โรยนี่เต็มองค์เลยนะ นี่นะพระปิดตานะครับผมองค์ก็คล้ายๆหลวงปู่โต๊ะนะฮะ นั่งขัดสมาธิแบบนี้นะเท้า ไขว้กันอย่างนี้นะ คล้ายๆเหรียญหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะก็ <coughs> ราคาขึ้นหลักแสนนะครับราคาก็ หลักแสนอยู่แล้วนะครับผม76768นะครับ อันนี้รู้สึกว่าอันนี้ดูเหมือนจะเป็นทองแดงเหมือนกันนะ2268นะครับผม ตอก ดาวกระจายสอเสือข้างในนะ สอเสือนี่คืออะไรครับ สอเสือย่อมาจากอะไรครับหรือว่าทีมงาน11เสืออย่างนี้หรือเปล่าครับนะก็เลยตอกเป็นสอเสือนะ อันนี้ดูผ่านคลิปนี่เป็นสีเงินนะครับ นะแต่ไม่ใช่เงินนะเป็นออกเป็นสีทองแดงนะเป็นทองแดงนะ นั่นน่าจะเป็นสบู่เลือดนะครับผม ผง โรยผงตะไบนะ โอ้สามลุ้น สามลุ้นสามแบบสาม มวลสารนะครับผมเนื้อว่านนะฮะ เนื้อว่านนี่ต้องบอกจัดเต็มนะครับผม มาดูรุ่นมาดูองค์ต่อไปครับ <coughs> โอ้องค์นี้ก็เป็นสบู่เลือดนะครับ ฝังตะกรุดทองแดงนะครับผม องค์นี้ฝังตะกรุดทองแดงนะ FC นะองค์นี้ไม่ได้ฝังตะกรุดทองแดงแต่ว่าเป็นสี ออกแดงสีเป็น เนื้อว่านสีแดงเหมือนกันนะ เหรียญนี้นะครับแล้วก็โรย ผงเหมือนกันนะครับผมนิดนึงนะ คล้ายๆผงว่าน ผงพลอยเสกนะฮะ แล้วก็มี จีวรหลวงพ่อนะครับผมจีวรหลวงพ่อนี่เต็มเลยนะ จีวรหลวงพ่อนี่เต็มเลยนะผม แล้วก็ดู เหรียญนะครับอันนี้ ชื่อเต็มหลวงพ่อนะครับผม ปัญญาฮาโลนะฮะ ฝังตะกรุดนะครับด้านเท้าตรงเท้าหลวงพ่อตรงเท้าพระนะ ตะกรุดทองแดงนะ โอ้สวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะฝังตะกรุดเลยนะฮะ ด้านหลังมาดูโค้ดโอ้โหเลขเดียวครับ นะครับ <coughs> เลขโทนนะครับผม เลขโทนนะเลข3นะฮะ อ๋อหลักเดียวนะมีหลักเดียวนะ ต่อโค้ดสอดเสียดาวกระจายนะ โอ้เลขโดดโดดเลยครับ เลขโดดโดดเลยครับนะเลข3นะฮะ ด้านหลังก็เขียนว่าหลวงปู่บุดดานะผม หลวงปู่บุดดานะ มาดูลุ้น ที่5นะฮะ ลุ้นสุดท้ายลุ้นที่5นะผมที่จะแกะนะฮะ โอ้องค์นี้ดูมีน้ำหนักนะฮะหนักนะครับผม ว่าตลับกล่องนี้นะ มาดูนะผมได้ คือไม่ซ้ำกันเลยนะรายการที่ได้มานะฮะ ไม่ซ้ำกันสักเลยโอ้โหนี่ก็ไม่ซ้ำครับ อันนี้ก็ เนื้อว่านมวลสารสี เป็นสี สีฟ้านะครับผม สีฟ้าสีเขียวนะเขียวอ่อนนะ โอ้สวยครับเหรียญนี้ก็สวยครับ โรยผงตะไบ หรือเปล่านะ เนื้อว่านมวลสารจัดเต็มนะสวยนะ เป็นสีสีเขียวอ่อนนะผม เนื้อนี่ก็ มีเยอะนะฮะ พลอยเสก อันนี้น่าจะเป็น ผงตะไบนะ โรยผงตะไบนะแล้วก็ เต็มเลยนะผมเหรียญจริงนี่โรยผงข้างหน้าข้างหลังเลยนะ เนี่ยยันนะครับยัน นะ ยันพุทธซ้อนนะ สวยงาม นะอีก3ลุ้นนี่ขออนุญาตยังไม่เปิดนะครับผมไม่รู้ว่าได้เนื้ออะไรนะแต่ว่า5ลุ้นเนี่ยคือ ไม่ได้ซ้ำกันสักเนื้อเลยนะ ไม่ซ้ำกันสักเนื้อเลยนะผม นะครับ ของพระปิดตาหลวงปู่บุดดานะครับผมสวยนะสวยทุกรายการนะ สวยทุกรายการเลยนะผม5ลุ้นนะฮะ เปิดแค่นี้พอนะครับผม FC นะครับ ก็รุ่นนี้ผมก็ บูชานะครับ บูชามาเป็น บอกว่าเป็นเหรียญแรกก็ได้นะรุ่น ของหลวงปู่บุดดาเนี่ยครับผมนะพระปิดตานะ ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เช่าบูชามานะผม นะน่าจะยังไม่ได้เช่ามาหรือว่าเช่ามาแล้วจะไม่ได้เหมือนกันนะ รวยชนะจนนะประมาณนี้นะผมสำหรับรุ่นนี้นะผม นะคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันกับ พระปิดตาหลวงพ่อพัดบ้างนะครับผมรับรองว่าสุดแน่นอนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะผมใครชอบก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่อง Big Survey นะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ